อกไม้กลับมาเที่ยวด้วยแล้วก็มาเล่นน้ำด้วยนะครับ น้องดอกไม้น้องดอกไม้ น้องเดินเลย ถูกค่ะไหมนี่พอยุมันน้ำมานี่ ค่ะน้องดอกไม้กลับมา ค่ะ น้องดอกไม้ตอนเย็นเคยอาบน้ำยังคะ ครั้งหนึ่งค่ะ ลองดูมา ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านกันเลยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีนะพี่ๆผมเนี่ยได้พาน้องดอกไม้เนี่ย กลับมาที่ที่เราเนี่ยเคยเจอน้องดอกไม้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่พี่โยมเนี่ยให้เราพบเห็นนะ เนี่ยผมเนี่ยจะพาน้องเนี่ยกลับมาเที่ยว สถานที่ที่น้องเนี่ยเคยอยู่ ในสมัยเด็กๆนะผม น้องดอกไม้รู้สึกไงคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ
หนูชอบที่นี่
อ๋อชอบที่นี่เหรอ
ใช่
อยากกลับมาอยู่ไหม
ใช่
อยากตัวดำอีกไหม
ไม่
ไม่เหรอนั่งดีๆค่ะเดี๋ยวตก เดี๋ยว เล่นน้ำไหมวันนี้เดี๋ยวพาเล่นน้ำ
เด่น
เดี๋ยวจะพาน้องดอกไม้เนี่ยเล่นน้ำด้วยนะทุกคน
เอ้ยแล้ว มีมาฝรั่งด้วย
อ๋อไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม
ถึงที่นี่
คิดถึงที่นี่เหรอ
ใช่โอ๊ย
ไป เดินดีๆค่ะ มันสวย โอ้พี่ที่นี่เนี่ยสถานที่มันดูสวยขึ้นมากเลยนะผม
โอ๊ย
เดินได้ไหม
เดี๋ยว
โอ้สวยมากทุกคน น้องดอกไม้ชอบไหม
อ่า
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาเล่นน้ำตื้นๆนะ
เฮ้
เพราะว่าน้ำมันแรงมากเลย แล้วดูก้อนหินในโซนสวยมากเลยนะ
เมื่อก่อนคิดว่าง่ายแล้วไม่มีทางไป ตอนนั้นมัน
อ๋อ
แล้วเวลาเรามามันทางตันแล้ว
อ๋อน้องดอกไม้เดี๋ยวพี่จะพาเล่นน้ำแถวๆนี้นะเพราะว่าน้ำมันแรงมากเลย
อันนี้คือ
น้องดอกไม้อยากคิดถึงพ่อไหม
คิดถึง
เดี๋ยวคราวหลังเนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปชวนพ่อน้องดอกไม้เนี่ยมาเล่นน้ำด้วย โอเคไหมคะ
เห็นค่ะ
น้องดอกเอ้ยเดินดีๆเดี๋ยวตก อยากเล่นตรงไหนคะ
อยากเล่นตรงนี้
ได้นี่แค่ข้างหน้านี้นะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ขอตั้งกล้องก่อน รอพี่แป๊บนึง รอก่อนเดี๋ยวตก เดี๋ยวผมจะหาตั้งกล้องก่อนนะ
เป็นที่ของคุณหนู
ใช่เป็นที่ของน้องดอกไม้นะฝั่งนู้นเนี่ยแต่น้องดอกไม้เนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เป็นไงน้องดอกไม้ได้กลับมารู้สึกยังไงครับ
ดีใจ
ดีใจเหรอ โอ้โหตอนนี้ตั้งกล้องยากมากเลยนะ ไปน้องดอกไม้เราไปเล่นข้างบนกันค่ะ มาหาพี่เร็ว เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องดอกไม้ไปเล่นน้ำข้างบนนะพี่
เล่นไปเอาขนมกัน
ฮะ
หนู
เดี๋ยวตกมานี่ตามพี่มานี่ลงมาทีนี้
รองเท้าอ๋อไม่ใช่ลูก รองเท้า
มาเดินมา แล้วพี่ๆนะแล้วผมเนี่ย พาน้องดอกไม้กลับมาเที่ยวด้วยแล้วก็มาเล่นน้ำด้วยนะครับ น้องเดินบนเลย ถูกค่ะไหมนี่ฝั่งนี้หันหน้ามานี่ จะลงมาแค่ตรงนั้นลงมานี่ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนั้นน้ำมันแรงมาฝั่งนี้ ลงมา ถูกค่ะไหม มาพี่มาเลย ค่ะนี่เลยค่ะนะ ค่ะ น้องดอกไม้ตอนเย็นเคยอาบน้ำยังคะ ครั้งหนึ่งค่ะ ระวังลงมานะ เรื่องคืออะไรคะ นะค่ะค่ะ ลอตเตอรี่เหรอ น้องดอกไม้จะไป ก็ตอนนี้เนี่ยเย็นมากเลยนะน้ำเนี่ย ว้าว รู้สึกแบบ สดชื่นมากเลยนะพี่ๆและเสียงน้ำเนี่ยเพราะมากเลย น้องดอกไม้พร้อมเล่นน้ำยัง โอเค ลงมาหาพี่ ลงมาน้ำมันแรงนะ นั่งลงเลยนั่งลง ระวังตกมานี่มาหาพี่นี่ นั่งนี่เร็วเดี๋ยวตก อย่าดื้อนะ
น้ำมันแรงอ่ะ
ไม่เล่นน้ำหรอ คือน้ำเนี่ยสดชื่นมากเลยนะพี่ๆชอบมาก เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออาบน้ำก่อน นั่งนิ่งๆถ้าไม่อาบน้ำก็รอพี่นะ
ไปดูได้นะ
ตอนนี้เนี่ยสดชื่นมากเลยนะพี่ๆร่างกายจากเดินมานิดหน่อยนี่คือหายหมดแล้วนะครับพี่
พี่ขอ
น้องดอกไม้ไม่อาบน้ำหรอคะ มาเล่นนี่นะเดี๋ยวตกมานี่
เล่นนี้ค่ะ
นี่มานั่งนี่ก็ได้เลย
หนูขอเล่นตรงนี้ได้ไหม
สระผมไหม สดชื่นมากเลยพี่ๆน้องดอกไม้ก็นั่งเล่นนู่นนะครับ น้องดอกไม้นั่งดีๆนะคะ อย่าตก น้องดอกไม้ไม่อาบน้ำหรอ โอเค
หนูเล่นน้ำแต่ว่าหนูอยากเล่นก่อน
เล่นตรงไหนนี่ข้างล่างมาข้างล่าง
ตรงนี้ไม่ได้เล่น
คือสดชื่นมากเลยพี่ๆตอนนี้
ตรงนี้ได้ใส่เด้อ
นะครับ
ไอ้เล่นน้ำสนุกจัง ไอ้ น้ำไข่เยอะ
ถูตัวไหมน้องดอกไม้
ยังไม่ถูก ไอ้ไข่เยอะ
เดี๋ยวก็ไปนู่นหรอก เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวก็ไหลไปนู่นพอดีเลย ไม่อาบน้ำเหรอ ไม่อาบ เร็ว มา มุดเลย มุด โอ้ย มุด มาเนี่ย พี่ช่วยมาเนี่ย เอาแขนมา ใกล้ๆ มา ดีๆ สระผมไหม เล่นน้ำอ่ะ มุดลงไป มุดลงไปก่อน คือน้องดอกไม้นี่ดื้อมากแล้ว ไม่ค่อยฟัง มุดลงไปก่อน ลองฟังดูก่อน
อะไรหล่นลงมา
เดี๋ยวพี่กำลังนะ พี่กำลัง ดีๆ นะน้องดอกไม้ เดี๋ยวลื่น เดี๋ยวลื่น มา มาหาพี่มา ดีๆ ค่ะ ดีๆ มาฝั่งนี้ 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 มา มา รอพี่อยู่ เดี๋ยวพี่เอารองเท้าให้ สดชื่นมาก เดี๋ยวพี่เอารองเท้าให้นะแป๊บนึง อ๋อ เดี๋ยวพี่เก็บให้ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งบ๊ายบายรองเท้าดิ อ่ะใส่รองเท้าก่อน
เอาไปคือรองเท้าอะ
เดี๋ยว
รองเท้า
เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกไหม ได้กลับมาเที่ยวที่ตัวเองเนี่ย
ใช่ค่ะ
อยากให้พ่อมาด้วยไหม
จะ
อยากเหรอ เดี๋ยวไว้คราวหลังนะ โอเคไหมคะ
ได้
โอเคไหมคะ
ได้ค่ะ
หนาวไหม
ไม่เหงาค่ะ
ไม่หนาวเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนว่าที่ที่น้องดอกไม้เนี่ยเคยอยู่ สมัยก่อนเนี่ยมัน เหมือนว่ามันจะสวยขึ้นเยอะมากเลยนะพี่พี่ เพราะว่ามัน เขียวชอุ่มไปหมดแล้วนะครับ คือต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์มาก ไปเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพากลับแล้วนะอีกสักพักหนึ่งเนี่ยโอเคไหมคะ
ค่ะ
เป็นไงรู้สึกหนาวยัง
หนาว
เดี๋ยวเรากลับไปเอาพักกันหนูกันนะ คือเราไว้ของกันด้านบนนู่นนะครับผม
ไอ้ที่กลับไปที่
ไป เดินขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ เดี๋ยวล้ม ก็พี่ๆนะคลิปเนี้ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมก็แค่ พาน้องดอกไม้เนี่ยกลับมาที่ที่น้องเนี่ย เคยอยู่ หรือว่า เคยได้ใช้ชีวิตในป่านี้นะครับผม เพราะว่าน้องเนี่ย เคยอยู่กับพ่อเขาใน ตอนเด็กๆที่เรามาเคยเจอเนี่ยน้องเนี่ยคือตัวเล็กมากเลยนะ แล้วก็น้องเนี่ยตัวดำเมี่ยมเลย ตั้งแต่มาอยู่กับพี่แฟรงค์เนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยตัวใหญ่มากแล้ว ไหนน้องดอกไม้ เราพี่ด้วย คุณครับพี่ลูก เราพี่ด้วยค่ะ เป็นไงทุกคนดูน้องดอกไม้ตอนนี้นี่น้องดอกไม้ยืนให้พี่ดูหน่อยแล้ว ดูน้องดอกไม้ในตอนนี้นะครับคือ สะอาดสะอ้านมากนะครับ ก็คือตอนที่เราเจอน้องในสมัยก่อนนั้นเนี่ยคือน้องเนี่ยตัวดำเมี่ยมเลย คือเราซื้อขนมมาฝากน้องเนี่ยน้องน่ารักมาก พร้อมกลับยังคะ
ฉันกลับแล้ว
คนสวย เอางี้พี่ๆคลิปนี้มันไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้บอกนะ ผมเนี่ยพาน้องดอกไม้เนี่ยกลับมาเที่ยว ที่น้องเนี่ยเคยอยู่นะครับกับพ่อเขาเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับผม ก็แล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับพี่แฟรงค์แล้วนะครับตอนนี้ไม่ได้ มาอยู่ในป่าแล้วนะครับที่ต้องโดนยุงกัดนะ เป็นไงไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะน้องดอกไม้โอเคไหมคะ หนาวยัง
หนาวแล้ว
หนาวแล้วเหรอไปพี่ๆก็พี่ๆนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับผมก็ได้บอกแล้วเอางี้ผมก็ขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกคนกันไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบ คลิปนี้เนี่ยอย่าลืม กดไลค์กดแชร์
แชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
ให้กับ
จากพี่แฟง
ใช่แล้วบ๊ายบายนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
ไปละ